เสร็จแล้วน้ำยาป่า เป็นตากินบ่พี่น้อง
ไอโย
ตีนไก่
ไผ่ตีนไก่
แล้วก็มีลูกชิ้น
ไผ่ตีนไก่
ผมไม่กล้ากินเผ็ดๆเลยอันนี้เนี่ย
วาย โอ้ my god ตีนไก่ตีนไก่ตีนไก่
สวัสดีจ้า วันนี้มาพ้อกับสองพี่น้องพาแซ่บเลยจ้ะมื้อนี้สิมากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่น้ำยาป่าเลยจ้ะ
ไป
เฮ็ดแล้วแหละเฮ็ดแล้วใหม่ๆ
แม่กินไหม
เบิ่งมีสมุนมานั่งอยู่ข้างหลัง
ฮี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 
ให้เขากินใช่ไหม
ใช่
ไม่กินเหรอ
ไม่หนูไม่กินตรงนี้มันเนี่ยตรงที่มันมีอะไรอ่ะ
เนาะ
สีส้มเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่
น่ะ อย่างเงี้ย
บอกให้กินตรงนี้
อย่างนี้
ไม่ต้องกินหมดตัว กินให้ส้มๆมันหมดอ่ะ
อย่าเสียงดังนะเด็ก น่ะ ผักกะสิมี โหระพาสะระแหน่ ถั่วพูแล้วก็ถั่วฝักยาวพี่น้องมึงนำ โอ้ยเฮีย มึงน้ำยา นี่ ตีนไก่พี่น้อง ใส่หมดไป
อ่ะ โอ๊ยเจ็บ
พี่น้อง
มันแกะได้เยอะอีกนะข้างใน โอ๊ย
เนี่ยตก มาจ้ะพี่น้อง
ได้พี่ได้อยากกินขามันนะ ขามัน
ทำไมอ่ะ
ใส่มือนี่แหล้วเนาะ
ห้ามกินขาเด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
ขาเขาไม่ให้กิน
มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆ มันหน่อยไปบ่ ใส่อีกจักหน่อย เว้ย กุ้ง เบลอเลยกุ้ง อ่ะหมดนี่ มาพี่น้อง
ไอเอ้ย อยู่ไหนอะ พี่เดได้เก็บได้อยู่ใช่ไหม
ผมเก็บตรงนี้เนี่ย
พี่ได้
กินเลยลูก
คุ้มแกกุ้งพี่น้องนิดหน่อย
ไปเอาถ้วยมานี่จะไป หัวกุ้ง มันจะกระเด็นใส่ข้าวน้อง
ไม่อยาก
ผมกินอันนี้ได้
แซ่บพี่น้อง
ไปเอาข้าวมาเอาจานข้าวมาให้ลูกไป
ก็กินอันนี้ได้ อร่อย
มาพี่น้อง
ยายลายกัดเหมือนพี่ลีด้า
โอ้ยไปกัดทำไมนี่ลูกไปเอาน้ำพริกราดนะ หนูเอายายทำกุ้งให้นี่แล้วหนูก็เอาน้ำพริกมาราด
มีกุ้งอีกไหมเหรอครับ
ไม่มีลูกหมดแล้วคนละสองตัวนั่นแหละกินหัวกับป้ากุ้งนะ
โอเค
เออนั่นแหละลูกกินตัวนั้น
ยายกุ้งกินอะไรเป็นอาหารด้วย อันนี้ของพี่นายกุ้งกินอะไร
นี่นี่ของป้าอ่ะกุ้ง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 ของป้า เอาพริกราดแล้วก็ไปกินกับพี่ดาร่านะไปอยู่กับพี่เดด้า
อร่อยไหม
เอาน้ำพริกราดแล้วก็เอาไปกินกับพี่เดด้าด้วยกินอยู่ตรงนั้นน่ะเด้อ หนูต้องทำอย่างนี้มันถึงจะได้กินได้ หนูทำไม่เป็น
น้ำยาปลาดุกพี่น้อง
พี่เดด้าก็โตแล้วก็ทำได้
ใส่ปลาดุก
ไปเอาพริกราดแล้วลูกเอาชงชง
กับตีนใส่ตีนไก่ละ
นู่นพริกพริกพริกนู่น
ไม่ นี่
อ๋อ
ปลาพึ่งอร่อยไหมก่อนลองกินด้วยสิ เผ็ดไหม เผ็ดไหม ขนมจีนเหรอ
มากินเลยอ่ะ ร้านอยากลองพี่น้อง
ไม่ลองกับปลาพึ่งอ่ะ
เออก็มากองมากินเนี่ย
แป๊บนึง
ครับผม แซ่บ แซ่บ
อีหลี
อ๋อ
แซ่บ
โอ้แซ่บแบบนี้
ครับ
มาเร็วเร็ว
น้องสะระแหน่โหระพา
มาเร็วเร็ว
จะเอาไหม
เอ้ย เอ้ยเด็กหน่อย
อย่าไปกวนป้าป้ากำลังออกคลิปอยู่
มากินด้วย
โอ้ยสั่นตัวมันวุ่นวายนั่น บอกว่าอย่าไปยุ่งกับป้า
เดี๋ยวมากินผลผักนะ แซ่บ
เดด้าเอาข้าวอีกไหม
แซ่บบ่
แซ่บ
เดด้าเอาข้าวอีกไหม
แซ่บอีหลี
เดด้า
เอาอีกครับ
เอาอีกไปตักเอาเองไปลูกไป ไปตักเอาไป อย่าให้ยายตักให้แปะตักเอาเอง ข้าว เนี่ยเดินไปเนี้ย
เดี๋ยวผมขอกินอันนี้ให้เสร็จ
กินข้าวกับกุ้งพี่น้อง
เออ
อันนี้หน่อยกินข้าวกับกุ้ง
ในนี้ครับ มันแบบ พูดภาษาอีสานบ้างดิ โอ้ยเขาพูดภาษาอีสานไม่เป็น งามหลายไป ครับเถอะ
อืม พี่แก
อร่อย
ทั่วพี่ผู้แกพี่น้อง ทั่วพี่ดิ เราพิษเราถือ อุ้ย กินได้ปะเนี่ย
ด้าจะบอกอะไรฟังเนี่ย หักพี่ด้าหักตรงนี้ หัก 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 พี่ด้า หัก ไม่ใช่ หักหักก็ทำเนี้ย
มันพากันสอนกันแกะกุ้ง
ไม่เอา
ไม่มันมีเนื้ออยู่ข้างในอ่ะหักเห็นไหม มันมีเนื้อ
เอ้ยเจ็บอ่ะ
ไม่ค่อยเจ็บมากนี่เดี๋ยวทำให้
แซ่บพี่น้อง
เวลาไปเอาข้าวอีกสิ เวลา
ให้ยายทำให้ให้ยายทำให้ เจ็บมือ
เอาข้าวอีกสิ
ให้ยายทำให้เอาไปให้ยายทำให้ เดี๋ยวก็เจ็บมือกัน
กินไก่พี่น้อง
ย่า ให้ยายไปทำให้
ไม่กิน
เอาข้าวอีกไปลูกไป ไม่ต้องมองหรอกอันนี้ของยายยายได้กินตัวเดียว ตัวนี้เอาไว้ให้น้องด้วย ไม่สั้น
ยายพี่ได้อยาก
บอกว่าบ่ต้อง
<laughs> ไปคุ้มอายมันกินยัง
ได้ เออ เอาได้ไง ไม่มี เอาหันไปพ่อ ไม่นานไม่พ่อ
จะไม่มันหลุดแม่หมอ
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนื้อเนี่ย
น่ะ เอา ได้ เอามา ก็มันหมดแล้วเนาะ แล้วป้าซื้อมาโลเดียว ป้าไม่ได้ซื้อมาเยอะ เดี๋ยวให้ถูกหวยก่อนจะซื้อมากินเยอะ
อืม
ผมอยากเป็นปีกอะ
ระเบิด
กินอีกมันไม่มี
หืม
แบบบอก
ครับ
เอาตัวนี้เอา น่ะกำลังอร่อยเลยลูก ยายแกะให้ อันนี้ไว้ให้น้องลูก ครับนี่ไงนี่ไงนี่กุ้งของหนูอ่ะ
ถ่ายคลิปอ่ะ
มันหมดแล้วลูก
อืมถ้ากินแบบบุญไหว
นี่ไง
เรือ
อืม
เรือเน่า แม่อีหลี แม่
เจ็บ
อีหลี
เอาขยำกับข้าวเอาขยำกับข้าวเนี่ย อันนี้เอาไว้น้องว่ายายจะกินสักตัวเลยไม่ได้กินเลย
อืมอืมง่ายมาก
เอาลูกอ่ะ เนี่ยกินจะหมดแล้วข้าวทัพพีหนึ่งเนี่ย ไหนอะไปเอามาก็ขยำแล้วทำไมไม่กินน่ะ ยายทำกุ้งให้ขยำข้าวนั้นทำไมไม่กิน
กิน
เออ
ไป
ไม่ต้องไม่เห็นหนางอดอก แต่มันเสียงดังกันนิดหน่อยนี่สิล่ะ เอา หมดหรือยัง นะ กุ้งกุ้งกุ้งกินเลยกินเลยกินเลยใส่ปากใส่ปาก เอออย่างนั้นนะลูก
พี่น้อง แซ่บ
กุ้งกินเนื้อมันอย่างดีเอาไม่เอาก็ไม่เอาตัวนั้นไม่เอาเอาตัวนี้
แซ่บพี่น้อง หมดแล้ว
เขาขึ้นอร่อยอร่อย
พี่น้องมื้อนี้ก็ซ้ำนี่
ยาย
พี่น้องมื้อนี้ก็ซ้ำนี่นะจ้ะ
เดี๋ยวผมไปไล่ก่อน
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ด้วยจ้ะ
จากช่องสองพี่น้องพาแซ่บนะครับ
ทางไหนต่อ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไก่
เป็นกำลังใจให้ช่องสองพี่น้องพาแซ่บด้วยนะครับผม
มันแค่นี้ละจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
กดไลค์ผมด้วย
บ๊ายบาย
ผมมี channel ของผมด้วยนะครับสวัสดี